ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ต้นน้ำเชิญยิ้มอยู่กับตลกรุ่นเก่าอีกหนึ่งคนนะคะเป็นใครไม่ได้นอกจากป๋าเทพโพงามค่ะสวัสดีป๋าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นะคะป๋ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการจากไปของยายชา
มันรู้สึกไงมันก็รู้สึกปกติธรรมดาทั่วไปเหมือนตลกทั่วไปตายนั่นแหละก็เหมือนกันเพราะว่าอีกหน่อยกูก็ตายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ <laughs> พูดตามภาษาตลกนะ
<laughs> แต่ว่า อย่างชานี่
ค่ะ
ตอนที่นั้นเราก็เคยคืออาจจะมีเคยที่ว่าเราเคยสนิทกันมั่งอะไรแต่มันก็ไม่สนิทกันมากหรอก เคยไปขายขนมเปี๊ยะกับป๋าเนี้ย
ค่ะ
ป๋าเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก็ไปช่วยอยู่เรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็หลายๆงานเลยทีเดียวไป
ค่ะ
ทีนี้มีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดชาก็ไปเล่นหนังให้ป๋าเรื่องนั้นน่ะดึกดำดื๋ย
ค่ะ
เรื่องนั้นน่ะ ก็นั่นแหละเรามีความสัมพันธ์กันตรงนั้นแหละว่า เราต้องมาเพราะอย่างน้อยเราก็เคยร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละก็ไม่ใช่ว่าสนิทสนมอะไรมากมายหรอกเดชาน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราเคยร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ป๋าก็คิดว่าเราต้องมาเว้ยเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเป็น
ครั้งสุดท้าย
กำลังใจใช่
ไว้อะไรครั้งสุดท้าย
ไว้สุดท้ายแล้วก็เพื่อ
ค่ะ
ตัวเขาอาจจะเห็นหรือไม่เห็นไม่รู้แต่ให้พี่น้องเขาได้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็คือแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือไม่ถึงขนาดว่า
ค่ะ ยังไงก็ฝากขนมเปี๊ยะด้วย
ขนมเปี๊ยะด้วย
ค่ะ
คือไม่ได้มานอนกินนั่งกินกันมาแล้วก็ไม่ใช่นะฮะขอเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีๆกันแล้วกันนะครับอยากจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะ ค่ะอ้าวตอนนี้ป๋า ค่ะ ป๋าฝากขนมเปี๊ยะด้วยตอนนี้ขายอยู่ที่ไหนบ้างอะไรยังไง
อ๋อขนมเปี๊ยะนะวันนี้ก็ไปขายธรรมกาวันนี้
ค่ะ
ไปขายธรรมกา
และนอกจากท่ามะกาแล้วป๋าขายอยู่ที่ไหนบ้างคะเดี๋ยวให้ FC
ก็ไปกูไปอยู่แถวๆเนี้ยรอบๆอยู่เรื่อยแถวกาญบุรีแถวอะไรเนี่ย
ค่ะ
บ้านโป่งราชบุรีอะไรเงี้ยก็ขายไปเรื่อยก็เพื่อความอยู่รอดของชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็เพราะว่าป๋าก็หลุดออกมาจาก วงการแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือเราก็ต้องทำมาหากินของเราไปตามภาษาของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะก็ไม่อยากไปรบกวนใครทั้งนั้นไม่ว่าอะไร
ค่ะ
เราก็อยากจะทำด้วยตัวของเราเองนะครับผม
ค่ะ ยังไงก็ฝากขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพโพงามไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะเจอป๋าขายที่ไหนก็อุดหนุนกันด้วยนะคะ
นะ ครับฝากด้วย ครับผม อุดหนุนกันด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณป๋าเทพโพงามค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเราไปขายขนมเปี๊ยะกันต่อดีกว่า
ไปน้อง
โอ้ ไปค่ะโอเคพี่ออสเชิญยิ้มค่ะเมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่กับตลกรุ่นพี่อีกหนึ่งคนค่ะพี่เจี๊ยบสกอร์เปียนค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะพี่เจี๊ยบนะคะ
ฮะ
ฉายาในวงการเป็นยังไงคะพี่ เจี๊ยบสกอร์เปียนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นยังไงคะ
คือจะเป็นคนเสียงดังเขาจะเรียกว่าเจี๊ยบลำโพงแตกกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตั้งแต่นานมากแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
20-30 ปีอ่ะ
ค่ะต้องระวังให้ดีนะคะ
ฮะจะเป็นคนเสียงดังไงเพราะว่าสมัยเล่นคาเฟ่ที่เสียงจะดังและฉายาเจี๊ยบลำโพงแตกได้มาจาก
จ้างไปงานลำโพงแตกเนี่ย ค่ะ
คุณสมยศสุธางกูลเจ้าของพระรามเก้าคาเฟ่
โอเค
เพราะว่าขึ้นเล่นทีไรเนี่ยลำโพงเขามีปัญหาทุกที
พี่เจี๊ยบนี่อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วคะพี่
30 กว่าปี 30-40 ปี้
โอ นะคะเป็นตลกรุ่นเก่าเลยยุคคาเฟ่เลย
ใช่
โอ้โห
ยกคาเฟ่เลย
ตั้งแต่เข้ามาใน วงการตลกเนี่ยคณะแรกเนี่ยพี่เจี๊ยบเล่นกับคณะไหนคะ
คณะแรกเลยคือเราตั้งทีมกันเองสมัยก่อนเนี่ยตลกเขาเรียกว่าตลกเล็กจะตั้งทีมกันเอง
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็จะไปตั้งอยู่กับเพื่อนๆซึ่งเป็นลงมาจากวงลูกทุ่ง
ค่ะ
จากวงศิรินทงศิรินทาอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งเป็นวัยหวาน
อืม
จากนั้นก็ คุณจ๋อดอกจิกออกมาจากสีดอกจิก
จ้ะ
มาตั้งทีมก็ขึ้นจ๋อดอกจิก
อืมโอเคแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างวันนี้กับการจากไปของยายชาคะ
ก็ มีความรู้สึกว่า มันก็สะเทือนใจเหมือนกันเนาะบางทีก็คิดว่า
อืม
มันจะถึงคิวเราตอนไหนยังไม่รู้เพราะว่าของแบบนี้มันไม่แน่นอนหรอกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาบางทีไม่รู้ว่าจึงอยากให้ตลกด้วยกันเนี่ยอาชีพเดียวกันเนี่ยรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองเพราะว่ายิ่งอายุเยอะๆขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนจริงๆนะพี่เล่นกับเขาเนี่ยเขาแข็งแรงนะเขาเป็นคนแข็งแรงนะยายชาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เรียกเขาว่าเขามีชื่อเล่นว่าแมว จะเรียกเขาว่าไอ้แมวไอ้แมวไอ้แมวตลอดนะ
อืม ค่ะ
เขาจะมีแมวกับไอ้ผีสองชื่อสมัยเล่นตลกนะ
ค่ะ
นั่นแหละเขาเป็นคนแข็งแรงนะแข็งแรงแบบ เดินเหินนี่แบบ แข็งแรงเลยแหละ
อืมค่ะ
แล้วก็พอมารู้ตอนหลังว่าเขาทรุดความรู้สึกเราก็มันไม่ดีนะเพราะว่าออกจากรายการทีวีก็มาขายของอะไรแบบนี้ก็ยังมาอุดหนุนเขาอยู่เลยน้ำส้มเขาเนี่ยยังมาอุดหนุนเขาอยู่เลย
ค่ะ จ้ะ หนูยังมารีวิวช่วยรีวิวขายน้ำส้มให้เขาอยู่เลยโอ้โหนะ
เวลามาวัดลังหมันก็จะมาอุดหนุนเขาเวลามีงานอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ นะคะก็เรียกว่าเราก็รู้สึกเสียใจเนาะแล้วก็รู้สึกใจหายด้วยเนาะ
เสียใจมันใจหายมันเหมือนจะว่าเร็วไหมมันก็เร็วนะสำหรับเรานะเพราะว่ายังคุยกันอยู่ยังอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ เรายังได้ข่าว อาการป่วยของแกอยู่เนาะ
ว่ามันดีขึ้นนะดีขึ้นแล้วกลับมาอยู่บ้านอะไรแบบนี้ไง่
อ่าใช่ใช่ ใช เนาะชีวิตของเราไม่แน่นอนจริงๆนะคะ
ใช่ครับใช่แล้ว
โอเค
ก็อยากฝากไว้
ค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองในสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดนะคะอย่ามัวแต่ทำงานกันจนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบสกอร์เปียนค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ชมคะตอนนี้ต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับศิลปินตลกรุ่นพี่หลายคนด้วยกันเลยนี่ ที่สูงๆนี่เสาไฟฟ้าหรือเปล่าคะ
ต้นไม้ ต้นไม้ต้นน้ำเชิญยิ้ม
โอเคค่ะค่ะก็อยู่กับพี่โจอี้เชิญยิ้มนะคะ
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะวันนี้
ก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวยายชานะครับ ก็ขอให้เขาไปสู่สุคติเพราะว่า เราเกิดมามันก็จะมีจากไปด้วย ก็สิ่งที่เราจะบอกเขาก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าศิลปินสมาคมตลกเขาก็ดูแลอยู่สิ่งที่เหลืออยู่ก็ขอให้เขาหลับสบายนะครับ
ค่ะพี่โจอี้เชิญยิ้มนั่นเองนะคะ
รู้สึกยังไงครับมางานศพ เขามาแสดง
ครับ วันนี้
นี่จากทีมเพื่อนโจยจิตอาสาครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจนะครับ เราก็ไปเยี่ยม เหมือนทีมสุดท้ายเนาะกลุ่มเพื่อนโจอี้จิตอาสาก็คือเป็นกลุ่มเพื่อ จิตอาสาที่เราก็ไปเยี่ยมหลายๆท่านนะที่เรารู้จักเรารู้ข่าวว่าคนไหนมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นกลุ่มของเราหาสิ่งของที่ไปให้กำลังใจสำหรับ ผู้ป่วยหรือผู้ พิการพวกนี้อย่างสุดท้ายเราก็ไปหายายชาเนาะก็ ตกใจมันก็เร็วไปเพราะตอนเราไปมันก็เหมือนมันไม่มีอะไรก็ ดีๆอยู่เนี่ยก็คือแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวยายชาเถิดเทิงด้วยนะ
อ่ะถึงไม้เลยค่ะถึงไม้ถึงไม้ อ่ะถึงไม้เลยค่ะ
ครับ
กล้องทาง
ก็
อ่ะ พูดเลย
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเค อ่ะตอนนี้อยู่กับตลกรุ่นพี่หนึ่งคนค่ะพี่ตู่ค่ะพี่ตู่เชิญยิ้มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างกับการจากไปของยายชา
ก็มีความรู้สึกเสียใจเป็นของธรรมดานะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ร่วมงานกัน
ค่ะ
ตั้งแต่คณะฮา500คณะสีดาวโยโกะกับผมกับคุณยายทอมมี่เอ้ยคุณยายชาเนี่ยก็ร่วมงานกันมาก่อนเนี่ยเขาชื่อยายทอมมี่ใช่ไหม
ค่ะ
ไปด้วยกันก็เตงไปด้วยกัน แต่ว่าก็เคยทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างก็ของธรรมดา แต่เวลาเขาจากไปจริงๆก็มีความรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้จะจากไปเร็วขนาดนี้คนเราก็ของธรรมดานะครับ
ค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ยายชาไปสู่ภพภูมิที่ดีภพภูมิที่สูงส่งนะครับ เพราะว่าเป็นคนสร้างฝันสร้างฮาให้กับชาวโลกได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน ขอให้มีความสุขอยู่บนสวรรค์นะครับ
ค่ะพี่ตู่ตาหวานเชิญยิ้มค่ะและอีกท่านนึงค่ะ
ครับก็ทีมงาน เพื่อนโจอี้จิตอาสานะก็คือนำทีมด้วยพี่โจอี้นะครับ
พี่โจอี้ ค่ะ
พวกเราเนี่ยได้ไปเยี่ยมวันนั้นอ่ะมันก็ไม่มีสัญญาณที่ว่า ยายชาเนี่ย จะเสียเลยนะเพราะว่าแกยังยิ้ม ยังตอบโต้กับพี่โจอี้ยังกับพวกทีมงานเราได้นะก็แต่นี้เราพอเรารู้ข่าวเราก็ตกใจนะเราก็ขอแสดงความเสียใจกับยายชาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ทีมงานเพื่อนโจอี้เนี่ยก็ขอให้ยายชาเนี่ยไปสู่สุคติแล้วก็ สัมปราภพที่ดีนะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะครับครอบครัวนะครับก็คือ ทุกคนเนี่ยรักแกนะครับที่มางานวันนี้มากมายก็ขอขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ